สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แกงกบพี่น้อง จะแกงกบนะครับเนาะ วันนี้ก็จะทำเมนูแกงกบพี่น้อง ช่องของอึ่งนาแกนะครับมาเสนอเมนู วันนี้ก็จะแกงกบพี่น้อง นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีอ่อยไฟครับผมอ่อยไฟคือเอาน้ำมันหมูนะครับ น้ำมันเก่าน้ำมันหมูเก่าก็ได้ใหม่ก็ได้นะครับเนาะเทลงไปนะครับ เทลงไป ใครที่ใช้น้ำมันหมู เก่าๆนะห้ามทิ้งนะครับอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ใช้ จุดไฟได้นะครับเนาะขึ้นเขาลงห้วย สิขึ้นเขาลงห้วยนะครับเนาะ ได้ทุกสถานการณ์ เพราะว่าแก๊สก็มีนะจะไม่ดังแก๊สเพราะว่าไอ้ลมพัดแรงเกิน ลมแรงแล้วทำให้แก๊สเราเปลืองแก๊สนะ เปลืองแก๊สพี่น้อง เอาแบบนี้ดีกว่าประหยัดดี ประหยัดไฟดีนะครับ แบบถ่านเนี่ย ทางถ่านดีที่สุดนะครับเฮ็ดแบบวิถีบ้านเฮาเลย สะดวกสบาย เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไปนั่นแหละตาม วิถีบ้านเฮาล่ะอยู่จังไดเฮ็ดจังซั่นล่ะ อันนี้ประหยัดแก๊สด้วยนะเพราะว่าเราใช้ถ่านนะ ก็ลมพัดแรงเกิน ต้องใช้ดังถ่านเอา ถ่านนี่แหละพี่น้องเอาสูตรบ้านเฮานี่แหละ อยู่ในห้องแถวเราก็ ทำได้เนาะ เสียงคนลือ ทุกแรงเศร้าว่าให้เป็นของ แม่เท่า นี่แหละครับกบที่เราสับไอเตรียมไว้แล้วเนาะเอาเฮ็ดเตรียมไว้แล้วพี่น้อง เราก็รอไฟอย่างเดียว รอไฟอย่างเดียวหรือไม่รอก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้องได้แล้ว แค่นี้ก็ติดเลยนะ แค่นี้ก็ติดแล้ว เราก็ เหยาะน้ำหน่อยๆนึง ยัดไฟในหม้อพวกข่าตะไคร้แล้วก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว รอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะ ทำกินง่ายๆ สไตล์บ้านเรา อันนี้ก็อยู่ติดถนนนะครับอยู่ติดถนน อยู่ติดถนนเนาะ ข้าวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเดียวละ คนก่อน คือไล่ยุงไปในตัวเลยพี่น้องเอาก็ไล่ยุงไปในตัว สักพัก ใส่เครื่องแกงลงไป ได้ที่ก็ใส่น้ำเลยพี่น้อง น้ำนี่ก็คือน้ำพริกที่เราตำไว้ในครกเนาะ ใส่ลงไปเลยในแกงเนาะ ข้าวเดียวมันได้ไฟขึ้นแล้ว พอแล้วก็นี่อีก ใส่อีก กันแห้งเนาะ กันน้ำแห้ง แกง ใส่น้ำหลายๆพี่น้องเพื่อน้ำแห้งได้นี่ อันนี้น้ำนี่ ปิดฝาครับ กระทายจะเข้าแล้วพี่น้อง ระหว่างรอ ระหว่างรอก็เฮ็ด อย่างอื่นไปทานะครับเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้ก็จะเป็น อัดคลิปสมัครเล่นนะครับเนาะมือสมัครเล่นนะครับไม่ได้ มืออาชีพคือเขานะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นมือสมัครเล่นนะครับมือสมัครเล่น การลงคลิปลงอย่างก็ได้ บ่ได้เก่งคือเขา ยังเรียนรู้ จะเรียนรู้อีกเยอะ เนาะ อันนี้ผมก็ อันนี้จะไม่น่าจะทุบเอานะครับทุบเอา โอ้ กระเด็นกระดอนนะครับ เดี๋ยวตำเอาดีกว่า ตำเพราะมัน แตกๆนะครับเนาะ ก็จะไม่เอาแตกมากเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ครับผม ไหนดูสิ ดูสิดูสิ ได้ที่หรือยัง โอ้ได้ที่แล้วนะครับ น้ำก็เริ่มจะอันนี้ลง พอได้ที่เราก็ปรุงเลยนะครับปรุงเลย แล้วก็ปรุงเลยนะครับ ปรุงเลยนะจ๊ะ สูตรเข้มข้นนะครับสูตรเข้มข้น ควันห่วยๆนะครับควันห่วยๆ นั่นก็คือปลาร้านะครับผมใส่ลงไปเลย ใส่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นผงนัวนะครับผงนัวใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย สูตรใครสูตรมันได้พี่น้อง สูตรใครสูตรมันแล้วก็ซีมเบิง ว่าเป็นยังไง ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อย สุดยอด ของภาคอีสาน ข้างล่างก็กบปุ๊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 บ ไม่มั่นใจก็สตรีมอีกแล้วครับ เหยาะน้ำปลาสักหน่อย จะได้เค็ม แล้วก็ได้เวลาใส่ผักเข้าไปนะครับ ใส่ลงไปเลยผักพี่น้อง ได้ที่แหละโอ้ ยัง ลืมสูตรเด็ด โอ้ลืมใส่หอม นี่เราก็ใส่หอมลงไปก่อน สุดติ่ง ใส่ผักไว้ ผักเต็มหม้อให้ยะ พูดแล้วครับ คนก็บ่ได้ครับ โอ้ ผักเต็มหม้อ สูตรอีกเนาะวันนี้เนาะ สูตรนี้ไม่บอกใครแล้ว เชฟมาจากนครคือเก่าพี่น้อง โอ้ หม้อข่อย หม้อข่อย เดี๋ยว ต้องหยิบขึ้นมาก่อน ไม่งั้นน่ะ ว่าไม่กินอีกยากอีก เนี่ย พอผักโดนน้ำแล้วก็จะยุบลงไปเองนะครับ นี่เห็นไหม พอมันยุบลงไปก็ปิดฝาหน่อยนะครับ รอสักพักหนึ่ง แล้วค่อยใส่นางตู่นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนาะ ถ้าใครชอบก็กดกระดิ่งกดเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณมากมาย ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับผม